เครียดเรื่องเงินนะคะ เคลียร์ได้แก้ไขได้ฟังคลิปนี้แล้วรวยนะคะ วิธีการที่เราจะแก้ไขปัญหาเรื่องเงินนะคะ อาจารย์เปิ้ลก็ต้องขอบอกก่อนว่าต้องเปลี่ยนวิธีการคิดก่อนเป็นอันดับหนึ่งนะคะ ซึ่งความคิดเราเนี่ยฟรีความรวยก็ฟรีเช่นเดียวกันค่ะ คุณเชื่อมั่นว่าความรวยฟรี ความรวยฟรีมาจากความคิดก่อน มีคนบอกว่าโอ้โหเพ้อเจ้อเลยไร้สาระเลยนะมานั่งพูดพูดพูดไม่ทำมาหากินจะมีเงินได้ไง อย่าลืมนะคะ มัวแต่ทำมาหากินไม่เคยคิดว่าตัวเองจะรวย ก็จนตลอดชีวิตนะงั้นข้อที่1ค่ะ คิดใหม่ทำใหม่เกี่ยวกับตัวเองนะคะ ใส่ความเชื่อแบบใหม่ให้กับตัวเองว่า คุณเป็นคนดวงดีด้านการเงิน คุณเป็นคนโชคดีด้านการเงิน ไม่ว่าตอนนี้คุณจะอึดอัดใจแค่ไหนกับเรื่องเงิน บอกตัวเองค่ะว่าฉันหาเงินเก่ง บอกตัวเองค่ะว่าเงินเข้าเรียบร้อยแล้ว บอกตัวเองค่ะว่าเดี๋ยวเรื่องนี้ก็ผ่านไป เมื่อคุณคิดอย่างนี้ซ้ำๆคุณจะไม่มีสมองไปคิดเรื่องไม่มีเงิน คุณจะไม่มีสมองไปปั้นแต่งเรื่องเครียดๆในอดีต หรือความกังวลใจในอนาคต คุณมีแต่ปัจจุบันที่คุณมีความเชื่อว่า ฉันโชคดีเรื่องการเงิน ฉันหาเงินเก่ง เดี๋ยวเงินก็มา และทุกอย่างก็ผ่านสบายเสมอค่ะ โอ้โห เรียกว่าเป็นการลดปัญหา คุณรู้ไหมคะว่าทุกครั้งเนี่ยที่คุณบอกว่าชีวิตยาก กลไกของสมองเนี่ยจะจัดสรรพื้นที่ทุกอย่างในชีวิตคุณเนี่ยให้กลายเป็นเรื่องที่ยากขึ้นถึง 10 เท่าค่ะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณบอกว่าเฮ้ยทุกเรื่องเนี่ยมันง่าย ผ่านสบาย กลไกในสมองจะจัดสรรให้ทุกเรื่องเนี่ยง่ายขึ้น 10 เท่าเช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณมีทัศนคติและพูดเรื่องเงินว่าอะไร ชีวิตคุณก็จะเป็นอย่างนั้นเปลี่ยนคำพูดใหม่เปลี่ยนทัศนคติใหม่นะคะ ขอบคุณนะ ฉันหาเงินเก่ง ขอบคุณนะ เงินเข้าเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณนะ มันก็เป็นแค่อีกเรื่องที่ผ่านไปสบายๆในสไตล์ฉันเองนะคะ ส่วนใครอยากให้พลังคำพูดส่งผลกับการเงินมากกว่านั้น ทักมาที่แอปฟ้าของอาจารย์เปิ้ลปฏิตานะคะอาจารย์เปิ้ลมีหนังสือเรื่องพลังคำพูดปลดล็อกการเงินนะคะ อยู่ที่บทที่ 19 ค่ะ ต่อมาข้อที่ 2 ค่ะ นอกจากการที่เราจะต้องปรับวิธีการคิดแบบใหม่ วิธีการพูดแบบใหม่แล้ว ตัวเราเองต้องเป็นคนที่คิดขยายไม่คิดหดด้วยค่ะ สมองของเรามักบอกว่าเวลาที่เราไม่มีตังค์ต้องประหยัดนะ ต้องลดคอสนะ ต้องหั่นตัดตอนลดต้นทุนอย่างงู้นอย่างนี้ สมองของเราถูกใช้ไปเท่ากันกับการคิดขยายค่ะ ระหว่างคิดลดลง คิดน้อยลงกับการคิดขยายเพิ่มว่าแทนที่จะคิดประหยัด แทนที่จะคิดหดหู่ว่าทำยังไงจะใช้เงินจำกัดให้พอ คุณเปลี่ยนสมองคุณใหม่ค่ะ สั่งจิตคุณใหม่นะคะว่า นับแต่นี้เป็นต้นไป ฉันหาเงินเพิ่ม ฉันมีเงินเพิ่มขึ้นทุกวัน เห็นไหมคะว่า feeling มันต่างกัน คุณพูดสิคะว่า ฉันมีเงินเพิ่มขึ้นทุกวัน โอ้โห มันต่างจาก feeling ที่ว่าต้องประหยัด ต้องจำกัดจำเกียด ต้องเปิดกระเป๋าสตางค์มาดูว่าตอนนี้มีตังค์อยู่เท่าไหร่ เปิดบัญชีดูซิว่ามีเท่าไหร่ feel จะต่างเลยค่ะ พูดค่ะ สั่งจิต สั่งสมองบอกตัวเราค่ะว่า ฉันหาเงินเก่ง และฉันมีเงินเพิ่มขึ้นทุกวันค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกว่าเงินเพิ่มขึ้น เงินเพิ่มขึ้น เงินเพิ่มขึ้น นั่นคือการสั่งสมองสั่งจิตใต้สำนึกและสั่งตัวเองให้โน้มน้าวตัวเองนะคะไปหาโอกาสให้เงินเพิ่มขึ้นแทนที่จะคิดว่าไม่มีเงินแทนที่จะเครียดเรื่องเงินเอาใหม่ฉันมีเงินเพิ่มขึ้นฉันหาเงินเก่งฉันสนุกกับการหาเงินเพิ่มอันนี้คือวิธีการที่จะปรับให้พฤติกรรมของคุณนั้นไปมองโลกด้านสว่างและเห็นโอกาสทางการเงินเพิ่มขึ้นตามสิ่งที่คุณคิดเชื่อและฝังใจ เพราะฉะนั้นอย่าไปฝังใจด้านจนให้ฝังใจด้านเงินเพิ่มฝังใจด้านรวยนะคะมันข้อที่2คิดขยายไม่คิดหดค่ะสุดท้ายข้อที่3นะคะการที่คุณเครียดกดดันเรื่องเงินแน่นอนว่าอารมณ์พวกนี้เป็นอารมณ์ที่ผิดค่ะ แต่อารมณ์ที่ถูกต้องคืออารมณ์ความสุขคุณอาจจะบอกว่าเฮ้ยฉันจะมีความสุขได้ยังไงอะในเมื่อตอนนี้ฉันยังทุกข์ใจเรื่องเงินอยู่เลย นั่นแหละค่ะคือสิ่งที่เศรษฐีเขาทำกันคุณสังเกตไหมคะว่าเศรษฐีทุกท่านมีงานอดิเรกเป็นของตัวเองเพราะอะไรเหรอคะเขากำลังเครียดเรื่องงาน เขากำลังเครียดเรื่องเงินแต่เขาไม่เป็นทาสของอารมณ์เครียดเขาจะออกไปตีกอล์ฟไปปลูกผักไปเล่นกับหมาหรือไปทำกิจกรรมอะไรก็ได้เพื่อให้เขาลืมความเครียดแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เขารู้สึก balance มีความสุขความสบายใจเขาจะค้นพบว่าช่วงเวลานั้นปัญหาบางครั้งถูกแก้ไปแล้วบางครั้งปัญหาที่กำลังคิดแก้ไขนั้นถูกคิดออกในเวลาที่กำลังมีความสุขนั่นเอง เพราะฉะนั้นกฎข้อหนึ่งของเศรษฐีมั่งคั่ง100 ล้านคือมีความสุขได้ทุกสถานการณ์คุณไม่ได้บ้าค่ะ นะถึงบ้าก็บ้ารวยคุณเป็นคนฉลาดค่ะที่คุณจะให้ตัวเองนั้นมีความสุขและเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณค้นหาความสุขและมีความสุขได้ณตอนนี้บอกเลยนะคะว่าเงินเคลื่อนที่เข้ามาสู่บัญชีคุณแล้วยินดีต้อนรับเศรษฐีทุกท่านค่ะห้ามเชื่ออาจารย์เปิ้ลอย่าเชื่ออาจารย์เปิ้ลนะคะลองเอาไปทำดูค่ะสำหรับ3เคล็ดลับนี้ที่ทำให้เราคลายเครียดลงและทำให้เงินเพิ่มขึ้นรวยขึ้นนะคะ1 ล้าน10 ล้าน100 ล้านเท่าไหร่ก็ได้เท่าที่ใจคุณเชื่อคุณสามารถมีเงินได้ทุกจำนวนนะคะนอกจากนั้นนะใครที่อยากแบบปลดล็อกแบบขั้นลึกเลยนะอาจารย์เปิ้ลนะคะมีมินิคอร์ส ปลดล็อกพลังจิตใต้สำนึก999และอีกตัวหนึ่งนะคะถ้าคุณอยากจะลาออกจากความจนตลอดกาลคอร์สล้างสมองรวยค่ะทักมาที่แอปฟ้าอาจารย์เปิ้ลปฏิตานะคะท้ายนี้อาจารย์เปิ้ลอวยพรขอให้ทุกคนโชคดีด้านการเงิน มีเงินเข้า10 ล้านพันล้านจากทุกทิศทางแบบไม่ต้องมีเหตุผลเลยทำไมเงินต้องมีเหตุผลมาตอนไหนก็ได้ฉัน welcome เงินและนี่คือทัศนคติของคุณคุณเป็นคนมีบุญมากคุณเป็นคนโชคดีคุณเป็นคนมีทรัพย์มากคุณเกิดมาเพื่อรวยค่ะ